ตอนนี้เราก็ ปั่นจักรยานลงแล้วนะครับ รถรถรถคนแรง ขาแรง
<laughs> ไม่ ไอ้แล้วไม่เหลือแล้วครับเป็น
คันนี้ต้องปล่อยลมยางแบนๆครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันแรงจัด
มันแรงจัดใช่ไหม
ใช่
งั้นเจาะเลยไหมยาง
เอาเหรอ <laughs> ไม่เหลือแล้วตอนนี้
ตอนนั้นไอ้ที่ออกไปออแดกนี้ใช้คันไหนคันนี้ป่ะ
ใช้เสือหมอบสิครับ <laughs> คันนี้ก็ตายสิครับ
เอานึกว่าเอาคันนี้ไป
ใช่จะถอดเบรก
เออมันก็ติดเหมือนเดิม ติดนิดเดียว
ติดไหม
นิดเดียว
ไม่หรอกถ้าถ้ามันติดจานลงปะ
ใช่ป่ะ
เออไม่มีช่องว่างเลย
เออมันต้องให้ลุงงัดว่ะ ลุงงัด เออติด ลุงครับ ลุงครับ ลุงมีที่งัดมาซ้ายขวามีไหมฮะ
ครับมาถึงสวนผึ้งกันแล้วนะครับสวนผึ้งกันแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จำไว้น้ำมันเนี่ยโจ๊ก
อ่าแชมป์ว่ายน้ำนะ
แชมป์ว่ายน้ำของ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 ที่ไหนพี่ อันนี้ตอนนี้มาถึงสวนผึ้งกลับมาเพื่อนๆนะครับผม อย่ามาทานข้าว
แผลยังไม่สนิทเลยยังไม่ได้เลย
ไปไหนกินข้าว ไป
เออ
บรรยากาศเย็นดีเนาะ
ใช่อากาศดีนะ
อากาศดีเย็น
แต่ละดีนะร้อน
ต้องไปเตรียมท้องก่อน สวนผึ้ง
อยู่
อยู่ที่สามปีแล้วเนี่ย
สามปี
ยังใหม่อยู่ไหม ใหม่เลยนะเนี่ย
ใหม่ครับ ใหม่เสื้อก็ยังใหม่
เพราะไม่เพราะเพราะมันไม่ไม่ได้ปั่น
อ๋อ
<laughs> เก็บในกล่อง
เสื้อก็ยังใหม่ อันนี้มีกล้องหน้าไหม
ไม่มี
อ๋อ
ทำไมเขาจอดรถไกลจัง
เออ เฮ้ยทำไมเขาจอดไกลจังวะ
ลม
ผมก็ว่ามันไม่ใช่ตรงนั้น พอดีมีพี่เปียนั่งดูรถ
ของเราไม่หายเนาะ
พี่เปียนั่งอยู่เหรอฮะ
อ๋อ
รถข้างหลังว่าง
ไปดูว่า ร้านข้าวจะเป็นร้านไหนนะครับผม บรรยากาศสวนผึ้งก็ตลาดเป็นตลาดสดนะ เป็นตลาดสดเช้าก็จะมีร้านค้าร้านขาย มากมายนะครับ บางร้านอาจยังไม่เปิดบางร้านอาจจะเปิดอะไรเงี้ย เป็นดินแดนของการ ปั่นจักรยานในนี้เราก็จะมากินข้าวก่อนแล้วก็จะไปที่ จอมบึงนะครับ ไกลนะเนี่ย
เออโอ้เออตัวผมจะไม่จอดไกลขนาดนี้นะ
ต้องโทษลุง
เออ
เพราะลุงจะชอบ ลง <laughs> ง่วงนอน
เจมส์ว่าเนี่ย ข้าไม่มีเรื่อง ไม่อร่อย
เดี๋ยวเรารอแถวนี้ก็ได้ให้แจ็คขับรถมารับ
จอดรถไกลไปหน่อย
เออกลับ
นึกว่าอยู่ตรงนั้น
ใครใครพาหลง
ไม่ไม่หลงหรอกมันกลัวไม่มีที่จอดรถกันเนี่ย
ไม่หลงไม่หลงจะจอดรถไกล
อ๋อ
กะกะระยะผิด
กะระยะผิด ไปไกลไปหน่อย
อะไร
หม
แดงหมูกรอบู
อ่าจดเลย
ใครอะไรบ้าง
หมูแดงกรอบ
หมูแดงกรอบสามละ
หมูแดงกรอบ
เออ
แดงกรอบครับ
หมูแดงกรอบสาม
ไก่ทอดมี
แดงกรอบใช่ไหม
เอาวะ
ข้าวไก่ทอด
สี่
สี่
ข้าวไก่ทอดกับป้า
อันไหนอันไหนอันตรงว่าอะไร
แดงกรอบสี่แล้วก็ไข่ขาหมูเจอขาหมูใช่ไหม
ของผมกินข้าวมันไก่
ไม่ต้องไม่ได้
ไอ้หนูลูกอะไร
ไม่ไม่
หนูกินอะไรลูก
พูดอะไรครับ ข้าวเหลาข้าวเหลาครับข้าวเหลาข้าวเปล่า
เกาเหลา เกาเหลาอะไรหนู เกาเหลาหมูตุ๋นข้าวเปล่า
โจ๊กเอาอะไรนะ
ผมกินข้าวหมูแดง
ไม่เอาข้าว
ป้าหมูเพิ่ม
เออ
เพิ่มข้าวหมูแดงอีกจานครับ
หมูแดงหมูกรอบนะ
ครับ
เออเป็นห้า
เฮ้ยท่านนั่งได้ปะ
นั่งนั่งนี่
เนี่ย
เอาเลย
ฟังค่าล้างแอร์ก็ให้ราคาเต็มอีก
อันนี้อันนี้วันนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้ว
เอาอะไรอ่ะกาแฟอะไร
ลาเต้
ฮะ เฮ้ยผมไม่ทำให้ไหมเอาเล่น
แล้ว
ได้
แล้วเราจะ
หวานปกติฮะ
ลุงลุงลุงวันนี้เราจะไปไหนบ้าง เดี๋ยวจะช่วยแนะนำหน่อยเส้นทางเส้นทาง
อ่ะ
วันนี้เราจะ
เขาอ่าน
เราจะไปไหน
อ่าตะโกล่าง
ตะโกล่าง
แล้วก็เนินไส้แตก
มันย้อนแสงมองไม่เห็น
ตะโกตะโกล่างเนินไส้แตก
ครับ
อ่ากู่หลง
อูหลง
แล้วก็วัดพระธาตุ
วัดธาตุเส้นทางนี้เป็นเส้นทางแบบไหนยังไงครับ
เป็นเส้นทางเขาตลอดขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลง
อ่า
สำหรับมือใหม่มือเก่ามาได้ไหม
มือ มือมือมือใหม่ถ้ามือใหม่ไม่แข็งจริงก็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 ต้องมีตัวช่วยสักนิดนึง
อ๋อต้องมีเข็นแน่นอน
เข็น เข็น
<laughs> ต้องมีเข็นแน่นอน
มีเข็น มีเข็นเออ
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่แบบว่า
เส้นมันเหมือนกับเหมือนเขาเขียวอ่ะ
เขาเขียว
เหมือนเขาเขียวทาง
เขาเขียวเลยเหรอ
คล้ายๆกันแต่มันสั้นกว่าเออ
คล้ายๆกันเลย สั้นกว่า
เออสั้นกว่าช่วงข้างบนนู้นนะช่วงตะโกอ่ะ
ช่วงตะโกใช่ไหมอ๋อระยะทางประมาณกี่กิโล
เออเออ แต่มันนี่มีแปดสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออ
แปดสิบเลยเหรอ ผมเตรียมใจมาแค่ห้าสิบเองนะ
เกินเกินห้าสิบเพราะว่ารอบใหญ่
รอบใหญ่เลยเหรอ
เออ
โอ้ตายตายตายวันนี้
ไป เนี่ย
วันนี้
ไม่ตายหรอกก็ไปเรื่อยไปเรื่อยแจ็คมันก็ตาม
โดน
service ให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เออ เออได้
เรามีเรามีแบบปั่นหยุดไปกี่กิโลไงบ้างเนี่ย
ฮะ
สามสิบโลปั่นห้าสิบโลปั่นหยุดเหรอหรือว่าไง
ไม่แล้วเราปั่นไปไปที่แรกนี่เราก็พักนู่นแล้วพักไอ้เนินเนินเนินไส้แตก
เนินไส้แตกเลย
เออ ตอนที่แรกจุดแรกอ่ะออกไปปุ๊บเลี้ยวขวามันก็ขึ้นเนินตลอดแล้ว
อ๋อ ขึ้นเนินแล้ว
อ่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอด
อันนี้
น่ากิน
อันนี้เราเดินไปดูดูของตลาด
อันนี้เดินเดินออกนี่เดี๋ยวรอเขาตรงนี้ไงก็ไม่ต้องย้อนไปตลาดจากบึง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นตลาดใหญ่ของเขาเนี่ย ถูกนะถูกของกินเยอะ นะเนี่ยขนมของที่เยอะนะ
สิบบาทเลยครับ
ยังเหลือเยอะเลยเหรอโอ้ เหลือเยอะนะ
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะ
อยากกินอะไรเนี่ยไอ้เนี่ยอร่อยเนี่ย เออหมดแล้วนี่อร่อย เออ
ถ้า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 จิตใจทำงานลุงกับ
เนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยอร่อยเนี่ยอุ้ยสีเขียวอร่อยเว้ยสิบบาท
ลุงกับลุงกับถ้าจิตใจทำไงครับกลับมาซื้อกิน
ฮะ
ก็กลับมากลับมาซื้ออีก
ใหม่
ถามคนข้างหลังกันนะ นี่สีเขียวเนี่ยเออ
สองกล่องก็ได้ สองกล่องแถมหนึ่งกล่อง
เมื่อกี้ผมซื้อนี่ยังเหลืออยู่เลยไอ้กระต้มนี่ก็อร่อย
ตอนเที่ยงเราจะกินอะไรวะ
ก็เดี๋ยวดูว่าว่าว่าถ้าเวลาถ้าเกิดมันเวลามันใกล้เที่ยง
ครับ
เราก็จะกินที่ร้านข้างล่างนั้นก่อนแล้วก็ปั่นต่อกลับเลยไงเออกินข้างล่างแล้วนะเดี๋ยวต้อง
ลุงกับ ถ้ามีถ้ามีร้านกินแถว
มันมีมันมีตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องดูเวลา
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเราก็ให้เขาหุงข้าวเผื่อไว้ก็ได้เรากินกับเขาเนี่ยถ้าเกิดดูเวลาไปดังนั้นได้บอกเขาไปเลยใช่ป่ะว่าเดี๋ยวลงมากินข้าวนะครับจะได้ไม่ขาดเหลืออ่านะ
อ๋อ โอเค ครับ อ๋อ
แต่ถ้ามันมันไวจัด
ถ้าจะมีจะมีเวลานะ
อ่าถ้ามัน เราก็มากินตรงนั้นกัน
มีฮะ
อืม
ให้ให้ลุง
ไปเลื่อนไป
งัดงัด
มัน ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นอะไรลุง
มันก็จะใส่ยากนิดนึง
ใส่ยากนิดนึงใช่ไหม
อืมมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ค่อนข้างใส่ยาก
อ่ะ
เฮ้ยพี่ขวัญนะลุง
เออไม่เห็นเลยเห็นจะบอกจะมา
แต่พี่ระวัตไม่มานะปวดหลัง
ใครอะ
พี่ระวัต
เหรอ
โอ้ต้องงัดหน่อย
นี่ชุดดัมเบรกนี่เป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นแหละ
ใช่ครับ
สั่งมาจาก
ลุงเขาสั่งมาเยอรมัน
สั่งมาจากที่ไหนลุง
อ่า
เยอรมัน
สั่งมาจากของออไอออดี้เยอรมันอ่ะ
อ๋อที่เยอรมันเลยอืม
อ๋อนี่ <laughs> รู้ซะด้วยว่าเอาที่เยอรมันโอ้ลายมากเลยลุงหน่อยอ่ะ
อืม
นี่ต้องพาขึ้นตะโกล่างสิบรอบ
ไปไหมไหวไหม
โอ้ลื่นปื๊ด
ลุงเปียกจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
อ่ะ
อ่ะ
ลุงเปียกจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอสูงๆเนี่ย
จอดไหน
โจ๊กปั่นไว้ว่ะ
กลัวกลัว
อันนี้รถลุงหรือรถรถรถป้าเนี่ย
รถป้าคันนึง
อ๋อรถป้าเนอะ
แล้วกลัวตูดทะลุครับ ก่อนก่อน ลุงนะ อ่ะ
เดี๋ยวขนมใส่รถแจ็คไม่ได้ service ถ้าเบรกเอียงดีกว่า
เรียงใช่ไหม
อันนี้ก่อนไหม เอาหลักการลงก่อนไหม
เดี๋ยวผมเอาหลักงานลงให้พี่เปียกรอก่อน
ถ้าเบรกหน้าก็หมดไปข้างแล้วเนี่ย
โจ๊กเถียงงี้ไหม
เอาจริงเหรอลุง
นี่ไง
เอาเหรอตายหาละเดี๋ยวต้องแวะ
อืมนี่เห็นปะ
หมดไหม
บ้านลุงละ
เนี่ยนิดหนึ่ง เห็นปะ
ครับ
ต้องงัดอย่างนี้
แล้วบ้านลุงมีผ้าเบรกผมเปลี่ยนปะ
น่าจะมีมั้ง
แต่แต่แต่ผมต้องใช้คู่
มี
คู่ละห้าพันมีปะลุง
ไม่เคยทำ
มีไหม
ธรรมดาใช้ไม่ได้ลุง
ธรรมดาขี่ไม่ได้เบรกขี่แล้วเบรกติด
อืมเบรกไม่ได้
ฮะ
ถ้ามัน
ขี่แล้วเบรกติด
ฮะ
มันชิดฝั่งเนี่ยปะ
เออ
ก็โคติดก็น้ำมันทา
น้ำมัน
ทาผ้าเบรก
ลุงใช้น้ำมันจิ้งเหลนนะเว้ย
ลื่นเลยนะทีนี้
มาจิ้งเหลนเลยเหรอแจ็คให้บ่อยเลยท่าพี่หน้าพี่หน้าใหญ่ยาว พี่หน้าใหญ่ยาวแหมจิ้งเหลน
มันมันมันจะติดโชคป่ะลุงเหรอ
ฮะ
แน่นเดี๋ยวแน่น
มันจริงเลย เออพอดีเดี๋ยวช่องว่างพอดีรอบนี้ลุงนัดแล้ว
หรือหรืออ๋อหรือนี่ต้องต้องงัดมั้งแม่บางทีมันเข้ายากต้องคุณหมอต้องงัด
เอาดูช่องละ
โอ้ดีแล้วลุงอันนี้แจ๋วเลยอ่ะเออนี้ลื่นแล้วลื่นแล้ว
ลื่นปื๊ดเลย
ไป
ได้ละได้ละแจ๋วเลยแจ๋ว
ถ้าไม่ลื่นเนี่ยถอดออกเลยนะ
มาดูเนี่ยเบรก
เลยลุง ครับ
ไหนมางัดมา
เข้าเข้าละ
นี่มันเข้ายาก เข้ายากก็พี่เปียกไม่ใช้น้ำลายช่วยนี่
เอาหลังคาลงครับเยอะหน่อยครับ
เอ๊ะ
ท่านท่านผมเอาหลังคาลง
ฮะ
ผมว่าจะซื้อไอ้นะหน่อยไม่เคยซื้อทีหลอดหลอด
มันจิ้งเหลนนะแจ็คมี
เค เค วาย เขาเรียกอะไร เค วาย ใช่ไหม
น้ำยาหล่อลื่นนะนะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
แต่ก่อนกระเทยมันเคยเคยวายผมไม่ซื้อหน่อยมันอาย
เฮ้ยพี่เปียกน้ำมันน้ำมันจิ้งเหลน
เค วาย
เอาเหยียบรถพี่
แจ็คมันมีสูตรแข็งด้วย
เค วาย
เออ แข็งด้วยอะไรด้วยเนี่ย
แล้วป้าไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ติดอะไร ที่ตกติดเลย
อ๋อตอนแรก
เปล่ามันตั้ง
ดิ ได้ไหมเออได้ได้
นิดนึงอ่ะ
ติดนิดหนึ่งอ่ะ
การเบี้ยวปะเนี่ย
อาจารย์หน้าไม่เบี้ยวนะอาจารย์หลังเบี้ยว
มันติดไอ้นี่อ่ะ
เนี่ยซื้อมาเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนฮะ
ขยับนี่หน่อยเออหมุนหน่อย
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องใช้มันนะไม่ได้ใส่แล้วพังแล้ว
เลิกแล้วใช่ไหม
ไหวไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีหลักไม้แล้ว
ไหว ไหวไหมไหวไหมโอเคนะไม่ไม่ไม่ติดนะ
ได้ได้ได้
เหมือนหนังสือมีมีเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ติดนะ
เอาเมื่อกี้กล้องกล้องมันไอ้นี่แม่เหล็กมันโดน
อันนี้ห่างได้เลยเพราะพังแล้วยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยตัวเนี้ยแล้วถอดออกแล้วไหม
ช่วยปาแกหน่อย
อันนี้ก็เหลือหลักงานแล้ว
หลักงาน
ป๋าไงป๋า
มาร์กไว้ยังเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
อันนี้มั้ง
นะ
คุณหน่อยก็เคยทำให้
โอ้มันฝืดขนาดนี้
มาป๋าใส่ให้ป๋าจับ
มาผมจับไปให้เอาไป
ไม่ได้เอาไปใช้ออกถึงถึงจะพยายามเลี่ยงถอดการถอด
มันยาวด้วยอ่ะ เสียเวลายาวเสียเวลา
โอเค เรียบร้อย
ยังไม่ได้ขัน
ไม่เช็คก่อน
เคยถอด
ยังไม่ได้ขัน
เช็คก่อน
ได้เปล่า
ยังไม่ได้ขันยังไม่
เช็คก่อน
มาใส่
เอายัง
ได้ขัน
ใส่มา
ไม่ได้ขัน
ยังไม่ได้ขันนะ
อย่างนั้นเลย
อ่ะขัน
สิบปีได้ไหมคุณหน่อยได้ไหม
ข้างล่างข้างล่าง
บีบบีบเบรกนะ
เอามาสิบปีได้ไหม
ป๋าบีบเดี๋ยวยัง
ดีแล้ว
ใส่ ใส่ทางนี้เหรอ
เอ้ย
ผิดนะ
ผิดข้างผิดข้าง
ผิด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 
ผิดข้างผิดข้างผิดข้าง
ยางมันก็ผิด
ผิดข้างผิดผิดยางผิด
เนี่ยอันนี้มั้ง
ทอดกัน
นี่
อ๋อถึงจะ
เขาเขาเขาทำเนี่ยไว้
ปลดกล้ามเบรกกัน
ได้ได้
ได้
ปลดใหม่
ตรงเนี้ย ข้างหน้าคุณหน่อยทำแล้วนะ
อ่าหมุน
เหลือเหลือหกเหลี่ยม
ตรงไหม
ลุงลุงเก็บหกเหลี่ยมหรือยัง
เสร็จแล้วเอาป่ะ ตรงไหม ได้ไหม
โอเคแล้ว ได้ได้นะเพราะผมผมเล่นกับเส้นเนี้ยเส้น
ติด
เนอะ
กลางเนี่ย
เอ๊ะไม่เข้า
ติดสปริงอ่ะหน่อยหนึ่ง
ไม่ปิด
เอ๊ะกบดูข้างหน้านิด ได้ไหม
อ่า
อ่าโอเค
ได้แล้วครับผมดูได้แล้ว
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ยกก็ลงขึ้นลงลงได้เปล่าเครื่องมือมา ไม่ได้เหรอ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
นั่นนั่น เบน
ครับ
ไปไปไตรกีฬามั้งวะ
ยังไม่ได้ไปสักครั้งเลย
ลองเอาลองดิซ้อมว่ายน้ำได้แล้วจักรยานได้แล้วเหลือวิ่งวิ่งได้ยังวิ่งก็ได้แล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งได้วิ่งได้
ไปดินี่ขนาด ยังไปแข่งหลายครั้งนะสนามเล็กๆเราก็ได้นี่เคยติดที่สองแห่งประเทศไทยครั้งนะได้โล่นะ
ที่สองเลยเหรอ
มันไม่ไหวของประเทศไทยมันมีโล่เลย แข่งที่ระยองอ่ะเขาเรียกหาด หาดบ้านเพหรืออะไรไม่รู้เลยแถวนั้นว่ายออกทะเล
ว่ายออกทะเล
ห้าร้อยเมตรยาวห้าร้อยเมตรเข้าห้าร้อยเมตร
กิโลนึงเลยเหรอ
แต่ไปแข่ง กิโลครึ่ง
ว่ายกิโลครึ่ง
กิโลครึ่งพันห้าร้อยเมตรอ่ะแต่คลื่นมันมันก็แรงมันนะว่ายบางแสนนะคลื่นสูงกว่ารถนี่
เออ เออ
คิดว่าสกูตเตอร์ไม่กล้าออกมาดูแลเรามันเข้าฝั่งกันหมดเหลือสามคนเพราะแต่ก่อนนั้น ว่าจะไปว่าย
คนน้อยมันน้อยใช่ไหมคนว่าย
โอ้ยเป็นหลายร้อยคนเลยสี่ห้าร้อยคนละมั้งเยอะที่เขาสามมุกอ่ะ
เหรอ ครับ
ที่แข่งบางแสนแล้วพายุมันเข้าโอ้ต้นมะพร้าวอย่างนี้เลย
ตามมาบ้างไป
แล้วพอเราจะเข้าฝั่งถามสกูตเตอร์ทำไมไม่ออกก็เดี๋ยวรถเรือฟั่มแล้วพอมันขึ้นฝั่งกันหมดเรานึกเราติดแน่ๆแล้วว่ายว่ายกันสามคน
อืม เอา แล้วถ้าเกิดสมมติว่า
ว่ายออกทะเลเนี่ยกลางๆเนี่ยว่าย
เออ
เลาะไอ้เนี่ยเลาะทุ่นมันอ่ะสามคน
แต่ผมไม่ผมไม่เคยออกทะเลเลยดิ
เหรอต้องเวลาลอดคลื่นต้องอย่างนี้นะคลื่นมานะเราต้องมุดก่อนนะหายใจ
อ่า
นะทุกคนมันแล้วข้างเนี่ยเราออกตรงใช่ไหมตรงแล้ว พอคลื่นมาปั๊บเรารู้ไงหายใจตรงๆมุดเออให้เลยนะหายใจแล้วพอฝางปั๊บคลื่นมันจะมาทางซ้ายเราฝางได้ใช่ไหมทุ
เราต้องมุดเลย อ่ะ
ฝั่งอยู่เงี้ยพอมันต้องอย่างนี้แล้วเข้าฮะคลื่นมันจะมาหน้าอ่ะไงให้ผ่านไปก่อนเออหายใจให้รู้สึกคลื่นผ่านอะผ่านหัวเข้าเหมือนกันผ่านแต่ระวังจะหลงน้ำเราต้องจำจุดไว้เลยจะเข้าฝั่งนี่จะเข้าไม่ถูกนะต้องจำต้นอะไรไว้เลยนะเดี๋ยวบางคนเลยบางคนเข้าก่อนเพราะว่ามีทุ่นจริงแต่เวลาเข้าไปเราจะงงฝั่งมันอยู่ไกลห้าร้อยเมตรนี่โอ้ยไกลกว่าตึกนี่อีกนะ
อ่ะ ทุนใช่ไหม เออ โอ้
มองเห็นนี่ยังต้องเหลไปเลยอะไรอ่ะต้นบางทีเสาไฟก็คล้ายกันต้นมะพร้าวก็คล้ายกันนะต้องดูดี
มันต้องเทคนิคมันต้องแบบ
ต้องดูดี
ใช้ประสบการณ์พอสมควร
ก็เนี่ยที่ที่ว่าได้ติดที่สองของประเทศไทยอ่ะว่ายน้ำมารู้สึกว่าคนที่ห้าคนที่หกอ่ะมันหลงน้ำมันตามกันไปฝั่งอยู่นี่แม่งตามเราโผล่หน้าดูก่อนโอ้ยมันไปนี่หมดเราเลยเข้าเลยเข้าเส้นชัยก่อนนะแล้วฟ้าจักรยานขี่
อ่า เออพอขี่จักรยานก็ไม่
ขี่แล้วไปก่อนแล้วจักรยานเราก็ฝืดแล้วเลยได้แต่ที่สองอีกคนมันมาแรงอีกคนอ่ะมันหลงน้ำไปมันแรงมาก
เออ
มันไล่เราทัน
ขนาดขนาดลงใช่ไหม
หลงน้ำไปอ่ะมาทันตอนวิ่งนะวิ่งเราก็ไม่ค่อยไหวแล้ววิ่งตอนนั้นก็แย่แล้วเราเลิกเลยแล้วยังไปแข่งอีกแข่งอาจารย์ว่านในเขื่อนเนี่ยแต่ไม่ได้วิ่งนะใช้เดินนะวิ่งไม่ได้แล้วหลังมันทรุด
เออ อ๋อ อ๋อ
แข่งเราก็จักรยานว่ายน้ำอะไรเข้ามาดีเข้ามาแรกๆต้นๆเลยที่หนึ่งที่สองเนี้ย
อ๋อ
แม่งแซงเป็นร้อย <laughs> เราเดินอ่ะเราวิ่งอ่ะเราเดินก็ช่างมันเราไปสนุก
อืมอืมอืม
แต่ยังไม่บวยหลังเราสี่ห้าคนขนาดเดินนะ
เออ
เอาหลังเสียวแต่มันก็ร้อยกว่าคนเหมือนกันแต่มันแซงเป็นร้อยเห็นแล้ว <laughs> สนุกเออเอาได้ลองดูไปกีฬาสักครั้งหนึ่งว่ายน้ำก็ได้แล้วได้ไหมว่ายน้ำได้ดิ
ว่าว่ายเป็นแต่ว่ามันมัน
เคยไปกีฬาเนี่ยเคยพาเพื่อน
มันต้องพวกนี้มันต้องฝึกซ้อมจริงๆอ่ะว่ายน้ำมันไม่ใช่ธรรมดา
อืม เคยพาเพื่อนว่ายน้ำเป็นแล้วเจ้าของร้านทองเนี่ยยิ่งเจริญมีร้อยล้านอะไร
อ๋อ
เขาซื้อเสื้อก่อนยังยังไม่มีระเบียบที่ว่ายนี่เนี่ยสวนสวนปฏิพัฒน์อ่ะหัวหินอ่ะเลยไปหน่อยออกทะเลอย่างนี้เหมือนกันเขาว่ายน้ำไม่เป็นเลยแล้วเราก็เข็นเข้าไปดันเข้าไป
ครับ อ่า
จนได้ประคองเขาขึ้นฝั่งหมดแล้วอยู่กลางทะเลเลยช่างภาพมันนอน <laughs> รอถ่ายรูปไอ้แต่ยังไม่บวยพอวิ่งตีเขาได้จักรยานกับวิ่งตี
อ่า อืม
บวยกับเราสี่ห้าคนยังยี
พี่เปียกนี่เขา
สุดยอดนะ
เสียแต่มาราธอนนี่
สุดยอดแล้ว